รู้ว่าจะเป็นแบบไหนแล้วเราก็ไม่เป็นไรเราก็ปล่อยตรงนั้นไปนะคะแล้วก็มาเริ่มใหม่กับตรงนี้นะคะจากประสบการณ์ของเราเองแล้วก็ happy กับตรงนั้นค่ะประชาไม่ขึ้นตรงนี้แต่อีเห็นโปรไฟล์ยิจำแวบๆนึงค่ะ แต่ไล่ดูแล้วก็ เพราะว่าเพื่อนไม่ได้คอมเมนต์เนาะค่ะแต่ยิจำเราก็มีความสุขถึงจะประสบผลสำเร็จหรือยังไงยิก็ไม่ปิดโหมดนะคะทุกคนถึงว่ารอบนี้ก้าวเข้ามารอบที่สองของยินะคะถึงว่ายิจะไม่ประสบผลสำเร็จไปแล้วค่ะ ไอดูชื่อเพื่อนก่อน แปลว่าโปรไฟล์เห็นโปรไฟล์เฉยนะคะคุณสุ save ตรงนี้ไว้แล้วแต่จะได้ยินหรือเปล่าเสียงรถดัง เสียงรถดังได้ยินไหม เสียงรถดังตอนนั้นเวลาไม่พร้อมก็ไม่เป็นไร เราสามารถที่จะมาเริ่มใหม่ได้เนาะนะตอนนั้นคือยายอีทก็คืออาจจะไม่พร้อมนั่นแหละค่ะแต่ยี่ก็คือไปตรงนั้นเคยมาเที่ยวใช่ไหมคะอุ้ยน้ำทะเลอืใสอย่างกับน้ำทะเลเลยเนาะนี่ไปเห็นก็โอ้บรรยากาศดีน้ำก็ใสไม่ได้ค่ะเพื่อนมาเราก็ต้องพูดสร้างปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆก็คือเป็นอีกชั่วโมงก็เป็นสองชั่วโมงรอบนี้ก็คือจะฟิกบ้านเราก็ไม่มีอะไรเพื่อนก็ทำกับข้าว มีอะไรก็ส่งไปมีอะไรก็ส่งไปธรรมชาติก็คือมีอะไรก็ส่งไปอย่างนั้นเองแต่กว่าที่การของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันคล้ายกันค่ะแต่ไม่เหมือนกันเนาะบางอย่างก็ถ้ามีประสบการณ์ก็เราก็มาแลกเปลี่ยนกันได้จากประสบการณ์นะคะทุกคนแต่ว่าเราไปได้หลาย เราไปได้หลายทางไปทางคอมเมนต์ก็ได้เนาะแต่บางทีเราอาจจะไม่เห็นคอมเมนต์เพื่อนก็ได้ไม่รู้เหมือนกันก็แล้วแต่ละคนเราเองค่ะ ส่วนมากนี้ก็ไม่ค่อยมีญาติพี่น้องขึ้นมาในไลฟ์สดหรอกค่ะนี่ก็เพิ่งมา <laughs> นานๆจะมาทีนึงความรู้ในประสบการณ์ของการก้าวเดินยี่เข้าใจเพื่อนทุกคนนะเพราะว่ายิเชื่อว่าทุกคนไม่เหมือนกันแต่คล้ายกันไงคะเวลาพูดออกมาก็เลยไปดูหลังบ้านเลย ต้องขึ้นคำว่าโฆษณาให้เราด้วย นะคะพอไปเห็นไหมเห็นค่ะ อ่ารอบแรกที่เราไปดูก็ ว่าดูแล้วนะก็ไม่เห็นนะคะเพราะว่าถ้าเป็นโปรไฟล์น่าเป็นชื่อจริง แต่ชื่อองุ่นไลฟ์สไตล์ in Norway นี่นี่ว่าน่าจะเป็นเพจไหมคะ คะเพราะว่าถ้า ขอบคุณนะคะวันนี้ก็จะขอลงจากเวทีเด้อเพื่อนๆทุกคนยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าแล้ว อีกนาทีก็จะเอ่ยชื่อได้อยู่ ค่ะเห็นแวบๆผ่านไปแวบๆหนึ่งอยู่แต่พอมาไล่ดูก็ไม่เห็นไม่เห็นโปรไฟล์ของนี้อยู่เพราะว่าเพื่อนไม่ได้คอมเมนต์ไว้นะคะ เพื่อนไม่ได้เพิ่มเวลานาทียังไม่ถึงเก้ามาถึงตอนนี้นะคะ ก็แล้วก็คุณสมคิดด้วยค่ะเมื่อนี้ฝนตกเลยมีเวลาเบิ่ง <laughs> มากค่ะแล้วก็ขอบคุณคุณสมคิดสวนเสน่ห์นะคะที่มา เป็นกำลังใจให้ทุกครั้งทั้งเช้าทั้งบ่ายนะคะทั้งๆที่เพื่อนก็เพิ่งจะลงค่ะว่าอิทอ่ะกว่าจะผ่านมาตรงนี้คือไม่ได้อะไรมาง่ายๆครั้งแรกก็ไม่ผ่านกับเขาเลยต้องมีครั้งที่สอง <laughs> ไหมคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทั่วทุกมุมโลกโอ้บ่ายสามโมงกว่าแล้วนะคะทุกคนจะบ่ายสามโมงครึ่งแล้วเนาะ ก็จะลงจากเวทีนะคะได้ครึ่งแล้วล่ะได้ครึ่งแล้วล่ะค่ะทุกคนหนึ่งชั่วโมงครึ่งแล้วค่ะเยอะยากค่ะ ต้องเข้าไปในไลฟ์สดบ้านบ้านอีทมาก็นี่ค่ะเพื่อนมาก็กอดกอดได้นะ <laughs> แต่ว่าเอายายอีทเมื่อกี้เขาไม่ได้เขาไม่ได้เล่นอย่างนี้ค่ะเราก็เข้าไปเราได้ผ่านไปอยู่บ้านหลังใหญ่ๆกับอยู่บ้านหลังใหญ่ๆบ้านหลังใหญ่ๆกับเพื่อนเลยค่ะเราจะไม่ได้อะไรสมมติระบบให้มาประมาณหกข้อเจ็ดข้อเนี่ยยิดก็ทำเท่าที่ยิดทำได้นะข้อไหนที่ยิดทำได้ยิดก็ทำออกไป ข้อไหนที่ยิดทำไม่ได้ยิดก็คือวางไว้ก่อนกำลังใจไม่มีเวลาตรงนั้นก็จะชมย้อนหลังให้นะคะขอบคุณกำลังใจด้วยพี่อยู่กับใครแน่นะพี่ <laughs> อยู่กับใครมั่งคะ <laughs> อยู่กับของพี่สาอ่าพี่ชาย พี่ชายลูกอ่าพี่ชายเป็นป้านะคะอืมเป็นลูกพี่ลูกน้องกันนี่ค่ะ อ่าก็ขอเพื่อนกับเพื่อนได้เราก็ เราก็เป็นกอดกอดกับเพื่อนเอาแล้วกันเนาะไปกำลังใจให้เพื่อนกับตรงนี้นะคะทุกคนเดินทางปลอดภัยนะคะเดินทางปลอดภัยผ่านมาแล้วก็คือผ่านไปเนาะทุกคนไปกำลังใจให้เพื่อนทุกคนเด้อในการการก้าวเข้ามา อันนี้คือพูดจากประสบการณ์ของยีทบางคนอาจจะก้าวเข้ามาก็คืออ่ะมีมาหากันช่วงนึงช่วงนี้ก็ไม่เจอแต่ยีทก็เข้าไปที่ story อยู่นะ เข้าไปกดไปอะไรให้ story แต่ก็ยังไม่เห็นเขามาหายีทเลยคือต้องเป็นวันของเราทุกคนต้องประสบผลสำเร็จที่เชื่อว่าตรงนี้ต้องประสบผลสำเร็จ เพราะว่าการที่เราจะมาสร้างรายได้จากตรงนี้เราก็ต้องศึกษาอยู่แล้วใช่ไหมคะว่า ตรงนี้เป็นอย่างไรเว้นระยะห่างๆไปค่ะในเมื่อเราไปแล้วเพื่อนจนรอกว่าที่จะให้เพื่อนคนใหม่เข้ามาอยู่เป็นเพื่อนเพื่อนนะคะตรงนั้นแล้ววันนี้ใจยิดก็มาพูดคุยทักทายกันเพื่อนช่วงบ่ายๆอยู่แล้วค่ะ ก็สวัสดีคุณระบบ เอ ไอ ด้วยนะคะ อีกก็มาทำหน้าที่ของตัวเองถ้ายังไม่ทำอะไรเรียบร้อยก็จะไปทำให้เรียบร้อยนะคะเพราะว่าบางทีเพื่อนก็อาจจะมากดกอดยิดก่อนยิดพูดได้แค่กดกอดนะคะทุกคนเพราะเราเป็น user น้อยๆ ไอ ดี อุ้ยสวยค่ะสีน้ำทะเลสวยขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะคุณวิชัยขอบคุณค่ะคุณเพื่อนมาให้กำลังใจทั้งเช้าแล้วก็บ่ายขอบคุณนะคะคุณวิชัยเนาะ ไม่เป็นไรการของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันคล้ายกันค่ะแต่ไม่เหมือนกันเนาะบางอย่างก็ถ้ามีประสบการณ์ก็เราก็มาแลกเปลี่ยนกันได้จากประสบการณ์นะคะทุกคนแต่ว่าอุ้ยสวยค่ะสีน้ำทะเลสวยขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะคุณวิชัยขอบคุณค่ะคุณเพื่อนมาให้กำลังใจทั้งเช้าแล้วก็บ่ายขอบคุณนะคะคุณวิชัยเนาะ ไม่เป็นไรสมัครงานตอนนั้นก็คือเราก้าวเข้ามาจบใหม่ๆเนาะ <laughs> นั่นนะไปรอบแรกคือตกสัมภาษณ์นะคะเพราะว่าสมัยสมัยนั้นเขาก็ใช้หลายอย่างนะตอนนั้นนะคะเราก็มาเริ่มเริ่มพักผ่อนแล้วเราก็มาเริ่มใหม่ก้าวมาใหม่กับเพื่อนๆค่ะก็สักวันหนึ่งที่อีทก็ได้เนาะอีก็พูดพูดของอีทเองนี่แหละ <laughs> คนไหนผ่านไปผ่านมาก็แวะเข้ามาทักทายได้นะคะจากประสบชอบน้ำเสียงเวลาที่ เราอยากเป็นแบบนี้มั่งอยากอยากให้ตัวเองอ่านได้แบบนี้มั่งประมาณนี้ตอนนี้นะ <laughs> อีกคิดอย่างนั้นก็จะพูดให้ได้สักห้านาทีแค่นั้นเองก็จะลงจากเวทีแล้วเป็นกำลังใจให้เพื่อนมากมายในการก้าวไปเนาะ นานเพราะว่าเพื่อนก็คือทำขนมอ่าห่วงเราก็ห่วงเนาะอ่าแวบไปแวบมา <laughs> ไม่เป็นไรนะคะไม่เป็นไรอย่างนี้ก็นะคะทุกคนในการก้าวไปของเราเข้าใจตรงนี้นะคะ <laughs> นี่แหละนี่เข้าใจวันนั้นเลยเข้าใจเข้าใจที่เพื่อนๆพูดคุยกันนะคะทางโน้นเป็นจังไดเนาะ สบายดีอยู่นี่ก็สบายดีค่ะ มวลมวลนะคะมวลมวลกับเพื่อนๆค่ะ ทำไปทุกเพื่อนทำงานอยู่หรือว่าทำอะไรอยู่ก็ไม่เป็นไรอาจจะยุ่งยังไม่เคยไปเที่ยวเลยเหรอคะ ยังไม่เคยไปเที่ยวเลยค่ะอุ้ยบรรยากาศ บันโพสคลิปของเรียวใช่ไหมจันทการ อุ้ยโพสเรียวไปยังมีข้อมูลเชิงลึกและโฆษณาล่ะถ้าเราไม่เห็นคำว่าโฆษณาต่อต้องทำแบบไหนยังไงอ่าข้างหน้านี้เป็นยังไงเราก็ต้องดูต้องดูนะทุกช่องทางที่เรา เพื่อที่จะให้เราก้าวเดินไปกับเพื่อนได้นี่คือสำหรับแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะแต่ขอให้ขึ้น ขึ้นมาเราก็มีเพื่อนค่ะไม่ได้พูดคนเดียวนานบางบางครั้งก็พูดคนเดียวเลยค่ะ ขอบคุณค่ะทักทายส่งกำลังใจค่ะขอบคุณค่ะหนูเพี้ยนขอบคุณค่ะคุณหนูเพี้ยนผลเงินขอบคุณมากที่มาส่งกำลังใจ เพราะว่าเพื่อนมาจากต่างประเทศก็ทักทายเพื่อนก่อน ถูกต้องไหมคะถูกใช่ไหมคะโอเคค่ะ <laughs> ขอบคุณนะเวลาเราขึ้นไลฟ์สดมาเพื่อนก็จะได้มีเวลาอ่า วันนี้เพื่อนมาไม่ได้เพื่อนยุ่งงานก็ไม่เป็นไรบางทีเพื่อนมาไม่ได้เพื่อนแบบไม่ค่อยมีเวลา อยู่แต่กับเพื่อนนะคะไม่ค่อยมีเวลา อ่าญาติพี่น้องกว่าจะโทรมาคุยมาก็ก็กลัวแต่เรายากเพิ่มเวลานาทีนะตรงนี้กับเพื่อนๆนะคะ อันนี้ก็ขึ้นมาเวลา สิบสามจุดห้าแปด นะคะ ดูเวลาแป๊บนึง <laughs> ห้าสิบสี่อันนะคะทุกคนในการก้าวไปของเราเข้าใจตรงนี้นะคะ <laughs> นี่แหละนี่เข้าใจวันนั้นเลยเข้าใจเข้าใจที่เพื่อนๆพูดคุยกันนะคะไอเด้อสาวผู้ไทยพูดแล้วนะนี่ค่ะคุณระบบค่ะขอพูดภาษาผู้ไทยนิดนึงนะคะ <laughs> ก็ไม่เป็นไรเนาะ <laughs> นะคะขอบก็อ่านะคะอีกคนก็ค่ะสามคนสี่คนก็ค่ะก็จะงี้ทีนี้ก็ค่ะเนื้อหานะคะทุกคน <laughs> นี่ก็เข้าใจนี่ค่ะสาวผู้ไทยสกลนครนะคะทุกคนคนไหนผ่านไปผ่านมาก็มาทักทายได้ค่ะนี่ก็คืออาศัยอยู่ที่สูงเนินโคราชค่ะไทยแลนด์นะคะในการก้าวเดินก็ขอบคุณกำลังใจจากเพื่อนทุกคนนะคะที่เข้ามาทักทายเนาะ นี่ก็จะไม่ที่แรกก็ว่าจะคอมเมนต์นะคะพี่พี่พายความรู้ในประสบการณ์ของการก้าวเดินนี่เข้าใจเพื่อนทุกคนนะเพราะว่ายิเชื่อว่าทุกคนไม่เหมือนกันแต่คล้ายกันไงคะเวลาพูดออกมาก็เลยว่าเพื่อนก็คือค่ะนี่ค่ะเพื่อนก็เล่นแบบนี้เหมือนกันขอบคุณนะคะคุณวิชัยทักทายได้เท่านี้ก็เท่านี้เด้อไม่เป็นไร <laughs> เพราะว่าเพื่อนไปค่ะคุณองุ่นหัวใจสวยมากๆค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด หัวใจสีแดงๆแปดดวงเลยค่ะ หัวใจสี story ก็ไม่ใช่ว่าเราจะเห็นหมดนะก็เหมือนก็เหมือนจะอิดเข้าไปไม่ใช่ว่าอิดเพื่อนขึ้นตรงนั้นเป็นเยอะแยะแล้วอิดจะเห็นหมดนะไม่เห็นหมดนะคะทุกคนแล้วแต่จะเห็นยาวสามนาที up ขึ้นไปเนาะก็พยายามจะทำให้ดีที่สุดนี่ค่ะแล้วก็พยายามที่จะไปดูแลบ้านของตัวเองทุกช่องทางในการก้าวเข้ามาว่าเพื่อนก็ก็ฟังเราตลอดนะคะก็ขอบคุณนะคะจากประสบเราก็จากประสบการณ์ของเราล้วนๆทุกอย่างนะของยิดนะคะความรู้สึกจากใจของยิดเองนะคะอ่าก็เหมือนกับวารินนะเนาะก็เหมือนเหมือนกันค่ะ เราก็ ยิดเคยอย่างนี้แหละสัญญาณขึ้นมาเมื่อวานนะคะ <laughs> ก็ไม่เป็นไรค่ะนิดเดียว อันนี้ก็นิดนึงสวัสดีเพื่อนแป๊บนึงค่ะถ้าจะขึ้นเยอะนาทีก็จะขึ้นเร็วใช่ไหมคะก็ตอนนั้นเพื่อนก็ขึ้นแค่ชั่วโมงก็พยายามจะหาลูกเรือ